เจอเธอที่ไร ก็มีแต่เรื่องทุกข์ เวลามีความสุขไม่รู้เธออยู่ไหน โดนใครรังแก หรือเอาเปรียบเมื่อไร รีบมาทันใด ให้ฉันช่วยทุกที จากวันนี้ ให้เธอคิดใหม่ ลองใช้เวลากับสิ่งที่ดี โอ้ กับความเพียรของเธอที่มี จะทำให้เธอได้เรียนรู้ว่า เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอเธอคือเทวดาเทวดาคอยรักษาตัวเองไม่ต้องรอให้ใครเอื้อมมือไม่ต้องรอให้ใครนับถือ ศรัทธาและความดีงามอยู่ในตัวเธอ
น่ากลัว บ้าเหรอไม่ใช่
โอ้ยนี่ดูนี่ จับได้อีกรายพวกโรคจิตลวนลามนักศึกษา อุ้ยน่าสงสารเนาะ
โอ้น่าสงสารเนาะลวนลามแค่นี้จับทำไม
สงสารผู้หญิงไม่ใช่โจร
อ้าวช่วยไม่ได้นี่หว่าก็ผู้หญิงสมัยเนี้ยชอบแต่งตัวรัดติ้วอ่ะโดนบ้างก็ดีแล้วล่ะ
พี่เพชรการแต่งตัวมันก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลผู้ชายก็ไม่มีสิทธิ์ไปยุ่งกับเขาเนี่ย
จะบอกให้นะเป็นฉันหน่อยไม่ได้ฉันจะถ่ายคลิปวิดีโอเว้ยแล้วไปปล่อยในเน็ต
พี่เพชร
ล้อเล่น
พี่เนี่ยนอกจากจะปากปลาร้าหน้าไม่ได้นิสัยไม่ดีแถมยังไม่ให้เกียรติผู้หญิงอีก
ไม่ให้เกียรติไม่พอนะไม่รู้จักเอื้อเฟื้ออีกเมื่อวานนั่งรถเมล์ไปไม่ยอมลุกให้ผู้หญิงนั่งเลย
หุบปากเลยเปิด มองคนอย่ามองด้านเดียวเว้ย ฉันเนี่ยหวังดีอยากจะฝึกความอดทนให้กับผู้หญิงไม่รู้ไง
โอ้ยแต่นั่นน่ะเป็นผู้หญิงท้องแก่แถมยังอุ้มเด็กด้วยนะ
ใครๆเขาก็ทำกันจริงป่ะ
ไม่จริง
นี่ตาเพชร นี่ทำไมประดับตัวแย่ๆกับผู้หญิงวะไม่อย่าลืมสิแม่ลือเนี่ยก็เป็นเพศผู้หญิงนะเว้ย
ใช่ เนี่ยลูกเนี่ยไม่ให้เบอร์น้องกิ๊บเชอรี่น้องวายเปลืองน้ำลายหรอก
เฮ้ยลูกงี้ไม่ให้มึงยืมตังค์เหมือนกันดีเลยงี้เอาคืนมาทั้งหมดนี่ที่ค้างอยู่
ไม่เกี่ยว
โธ่ นี่ฟังให้ดีนะอย่ามาสร้างภาพทำตัวเป็นคนดีพิทักษ์สิทธิสตรีเลยน่าเบื่อ
โอ้ยนี่แต่ที่ทุกคนพูดมันก็ถูกนะยังไม่สำนึกอีกเหรอพี่เพชร
ไม่สำนึกเชิดใส่
พี่เพชรคนเลวโรคจิตไหลยางอายเอาเปรียบผู้หญิงหน้าด้านไอ้
โหคุณนี่ขี้บ่นจังเลยอ่ะถ้านายเพชรเป็นพี่ชายที่ไม่ดีนะก็ให้เขาไปเป็นพี่สาวซะเลยดิ
ทำได้เหรอ
ทำได้ยังไงกันเล่าคนไม่ใช่ไส้เดือนจะได้มีสองเพศในตัวเดียวกัน
<laughs> ทำไม่ได้หรอกล้อเล่น นี่แต่ว่าคือคนเราเนี่ยนะถูกกำหนดมาตั้งแต่ตอนเกิดแล้วว่าจะเป็นเพศไหนมัน เปลี่ยนแปลงไม่ได้หรอกคุณ ยกเว้น
ยกเว้นอะไร
ยกเว้นว่าจะพานายเพชรพี่ชายคุณน่ะไปผ่าตัดแปลงเพศอะเด็ก
จะบ้าเหรอฉันแค่อยากให้พี่เพชรเนี่ยเข้าใจผู้หญิงก็แค่นั้นเอง
โหนั่นงานยากเลยนะครับถ้าเกิดจะให้นายเพชรพี่ชายคุณเข้าใจความรู้สึกของผู้หญิงให้เกียรติผู้หญิงมากกว่านี้เนี่ยผมว่าคุณได้แต่ภาวนาแล้วล่ะ
โอ้โหยากอย่างพี่เพชรเนี่ยนะจนกว่าจะได้เป็นผู้หญิงอะถึงจะรู้สึก
พลอยสายอยากให้นายเพชรเข้าใจความรู้สึกของผู้หญิงมากกว่านี้ มันก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีทางสักทีเดียวนะ
จริงเหรอ แล้วตัวเองทำไง
พี่สำรวมสำลี ทำไมทำงานบ้านแค่สองคนอ่ะแล้วพี่เพชรล่ะ
นู่นนอนหลับนู่นแน่
โอ้โห ทำไมเอาเปรียบกันแบบเนี้ย
ก็พี่เพชรนะสิเขาบอกแค่หายใจเขาก็เหนื่อยแล้วเขาบอกงานบ้านเนี่ยเป็นของผู้หญิงผู้หญิงต้องทำไป
ไม่ใช่ข้ออ้างเลยนะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยก็ต้องช่วยกันทำงาน
นั่นดิพี่น่าจะจับตอนได้ไม่ขันทีไซเข็ดเลยเหมือนไส้ แล้วนั่นเอาอะไรมาของกินปะฉันทำงานตั้งแต่เช้าหิวมากเลยเนี่ย
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อันนี้วิตามินที่หมอก็ฝากมาราคาแพงมาก
นี่หรอ พี่ก็หิวเหมือนกันน่ะไปหาอะไรกินกันก่อนดีกว่าสำลีเดี๋ยวค่อยกลับมาทำต่อพลอยใส่ไปไหม
ๆไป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 
พลอยใส่เลี้ยงนะ
แหมนานๆทีเอาเลยนะ
เพชรมีอะไรดีบ้างเนี่ยขี้เซาอีกต่างหาก
ไม่ได้ยินเหรอเพชรพลอยใส่เขาเอาของที่มีราคาแพงมากๆมาไว้ที่บ้าน ใกล้ๆเนี้ยไม่อยากไปดูหน่อยเหรอ
หูแว่วเสียงสวรรค์ อะไรใครบอกมีอะไรแพงๆวะ อันนี้แน่เลยอ่ะ ของแพงเหรอ ของแพงก็ต้องกินสิครับ ของแพง ของแพงโอ้ย แพงจริงปะเนี่ย สงสัยจะแพงจริงเพราะรสชาติดี
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาเธอคือเท